สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้พาเด็กๆไปทัศนศึกษาครับผม โอ้โหมากันเยอะเลยครับผม ห้าคันรถครับวันนี้ เด็กๆตื่นเต้นสนุกกันมากครับผม ไม่มีเหนื่อยกันสักคนครับ โอเคครับมาถึงกันแล้วครับผม รถจอดเข้าที่เรียบร้อย พาเด็กๆเข้ามาเตรียมตัวครับ นับจำนวนคนครับผมเตรียมตัวไปต่อครับ พอเช็คจำนวนนักเรียนเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมตัวไปต่อกันเลยครับผม ด่านแรก ที่จะไปนะครับ ไปดูแมวน้ำครับ อืม เด็กๆตั้งใจกันเหลือเกินครับผมเพื่อจะมางานนี้โดยตรงครับ ไปกันครับ ไปครับไปกัน อ๋อ มาถึงกันแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นบันไดไปก่อนครับ ก็จะได้เจอกับความสนุกสนาน ของแมวน้ำแล้วครับผม จับจองที่นั่งกันได้เลยครับผม ตอนนี้ ตอนนี้เด็กๆก็เลือกที่นั่งตามใจชอบแล้วครับผม อืม จุคนได้เยอะอยู่ครับผม ต้องสนุกแน่ๆเลยครับ ติดตามกันต่อครับ ต่อจากนี้ก็การแสดงเริ่มขึ้นแล้วครับผม
ตัวให้น้องๆนักเรียนได้รู้จักกันก่อนนะครับผมเพราะว่าแมวน้ำสองตัวนี้มาจากสองทวีปเป็นสองสายพันธุ์เลยทีเดียวเริ่มจากซ้ายมือของน้องๆนักเรียนนะครับอยู่แท่นสีเหลืองตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับเป็นแมวน้ำเพศผู้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับหรือ South African Fur Seal นะครับหรือ Cape Fur Seal นั่นเองเขามีชื่อว่าติ๊กนะครับผมและพี่ครูฝึกพี่ทาเพ ติ๊กนะครับเป็นแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับผม นี่ครับส่วนทางด้านขวามือครับตัวนี้เล็กกว่าติ๊กนะครับแน่นอนว่าอายุน้อยกว่าครับอายุ สิบ ปีเป็นเพศผู้เหมือนกันครับแต่เป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้นะครับโอ้โหคนทวีปไปเลยหรือ South American Fur Seal นะครับมีชื่อว่าซีซ่านะครับผมและพี่ครูฝึกพี่ชาชาย ซีซ่าครับแน่นะครับผมจากแอฟริกาใต้นะครับก็เชิญได้เลยครับนักเรียนทางด้านขวามือนะครับคุณครูพาไปเดิน ครับทางด้านขวามือสุดนะครับยังมีที่นั่งว่างอยู่นะครับผมไปได้เลยนะครับเอาละครับรู้จักชื่อเสียงการเรียงนามกันไปแล้วครับติ๊กกับซีซ่ามีความสามารถอะไรจะมาโชว์ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับทางด้านพี่ติ๊กขอโชว์ก่อนเลย พี่ครูฝึกมีลูกกอล์ฟสีอะไรครับแต่นี่ลูกกอล์ฟหนึ่งลูกนะครับผมเดี๋ยวจะโยนลงไปในน้ำครับมาดูว่าติ๊กดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟคืนได้ไหมมองที่จอก็ได้นะครับโดยธรรมชาติแล้วแมวน้ำดำน้ำได้ลึกเป็นร้อยเมตรเลยครับแล้วก็กั้นหายใจได้นานหกถึงแปดนาทีสระน้ำของเราลึกสี่เมตรครับติ๊กบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วสีขาวๆครับลูกกอล์ฟนี่ขึ้นมาแล้วครับแหมประคับประคองด้วยหนวดและจมูกของเขานะครับใจเย็นๆติ๊กอัดเสร็จแล้วคืนให้พี่ครูฝึกครับเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาเลย แมวน้ำดำน้ำได้เป็นร้อยเมตรเลยนะครับแล้วก็กั้นหายใจได้นานหกถึงแปดนาทีด้วยนะครับมาทางด้านซีซ่าบ้างครับมาดูเรื่องดวงตาสายตาของแมวน้ำท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าดวงตาแมวน้ำกลมโตนะครับแต่สายตาจะดีไหมเดี๋ยวพี่ชาติชายจะโยนห่วงมาให้ซีซ่ารับโดยเอาคล้องใส่คอตัวเองเขาจะรับได้ทั้งห้าห่วงหรือเปล่าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับห่วงที่หนึ่งลงไปห่วงที่สองยังได้อยู่ครับห่วงที่สามสบายมากครับห่วงที่สี่ ยืดคอไปแล้วห่วงสุดท้ายครับไม่ตรงปกครับโอ้โหวิ่งไปรับด้วยนะครับแหม แล้วว่าแมวน้ำนะครับสายตาดีเหมือนขนาดดวงตาที่กลมโตของเขาเลยนะครับมาทางด้านติ๊กอีกสักรอบครับติ๊กบอกขอโชว์มั่งมีเหมือนกันครับห่วงของติ๊กครับนี่ลูกใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆด้วย แต่ไม่ได้ให้มารับห่วงนะครับเดี๋ยวติ๊กจะมาโชว์พฤติกรรมในการกระโดดครับโดยให้กระโดดลอดห่วงแมวน้ำไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนระยางเป็นครีบหมดแล้วไม่มีข้อเข่าข้อเท้าสปริงตัวกระโดดเหมือนสัตว์ชนิดอื่นนะครับกระโดดได้เฉพาะอยู่ในน้ำติ๊กจะบังคับทิศทางในการกระโดดให้ลอดเข้ากลางห่วงที่พี่ครูฝึกถืออยู่ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย บางท่านอาจจะสงสัยว่าติ๊กหนักเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากิโลนะครับโอ้โหจะขึ้นเหนือน้ำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับดูให้ดีมองไปที่โฟกัสไปที่ห่วงพี่ครูฝึกครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ลงน้ำไปแล้วครับติ๊กดูให้ดีครับแล้วก็กระโดด ห่วงเดียวครับสบายมากติ๊กบอกขออะไรที่มันยากกว่านี้ได้ไหม คราวนี้ของจริงครับเก้าห่วงนะครับติ๊กต้องพุ่งไปให้เร็วและแรงขึ้นนะครับเพื่อให้ผ่านเก้าห่วงไปให้ได้ถ้าช้าๆเนิบๆไปติดอยู่ตรงกลางนะครับน้องๆนักเรียนก็ดูพี่ครูฝึกกระโดดตกน้ำไปพร้อมกับติ๊กได้เลย พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เก้าห่วงครับติ๊กจะรอดได้หรือไม่ครับเตรียมตัวกระโดด แหมมีบางท่านบอกว่าคุ้มหรือเปล่า ขอบคุณครับซีซ่าครับแหมกองเชียร์ของเราขออีกรอบหนึ่งแล้วกันครับเผื่อน้องๆ ตัวไหนดูไม่ทัน ครั้งที่สองของเก้าห่วงครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม มาเลยครับติ๊กคราวนี้จะรอดหรือพี่กุ๊กจะล่วง สนุกสนานนะครับกระโดดได้นะครับการกระโดดแบบนี้นี่เป็นพฤติกรรมธรรมชาติอย่างยิ่งของซีซ่าโอ้โหสงสัยซีซ่าอ่าซีซ่านะครับอยากจะ สามไปเลยครับซีซ่าจะถึงไหม สามติ๊กแข็งแรง โอ้โห เอ่ออยากครับซีซ่าครับซีซ่าแพ้นะครับแหมเพื่อคอตัวเองนะครับผม เพราะเป็นแมวน้ำนะครับมีลักษณะพิเศษคือยืดได้นะครับยืดหยุ่นได้แต่ดูนี่ครับเห็นไหมครับคอซีซ่า เข้าไม่ยอมกัน น้องๆหนูๆลองเอาไปเล่นที่บ้านได้นะครับโยกที่ลำคอนะครับไม่มีอันตรายนะครับติ๊กเอาหน่อยเอาหน่อย ดูไปยาวๆเลยครับแหมไม่รู้โยกเองจริงหรือเปล่าหรือพี่คุณต้องหมุนให้ โอ้โหซีซ่าครับแหมไปไม่รอเลยครับแหมซีซ่าติ๊กตามมาติดๆเลย อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงให้เวลาอีกสิบห้าวินาทีครับว่าใครแข็งแรงที่สุด แต่ซีซ่าบอกว่าไม่เกี่ยวครับแต่ถ้าฟอร์มของซีซ่าโชว์ถึงความมีมีความคล่องแคล่วว่องไวครับนี่ครับพลิ้วไหวดังสายลมแหมหมุนโชว์สามรอบติดติดสี่รอบแล้วครับห้ารอบแล้วครับก็สลบสิครับรออะไรครับเรียน อ๋อไม่เบียดนะครับแต่นอนพักเฉยๆอ่ะน้องๆนักเรียนชอบตัวไหนก็เชียร์ดังๆได้นะครับผมเตรียมตัวให้ดีถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย จะเป็นติ๊กหรือซีซ่าซีซ่าหรือติ๊กครับมาเอากลับมาแล้วครับนี่โอ้โหสูสีครับสูสีตัวไหนจะส่งก่อนคืนก่อนกันติ๊กซีซ่าแพ้ไปครับติ๊กชนะเอ้ยซีซ่าแพ้แพ้แพ้ ในน้ำต่อนะครับจะได้เชียร์มาแล้วก็เรียนมาด้วยครับนี่ประคับประคองด้วยหัวแล้วก็ถูกมาเหมือนเดิมครับใจเย็นๆติ๊กใจเย็นๆขึ้นมาได้แล้วครับเล็กที่นี่ติ๊กแล้วก็ชูด โอ้ยเกือบไม่ลง แต่ซีซ่าบอกว่ากูเกือบอีกนิดลูกที่สามได้อยู่เฮ้ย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 อีกลูกนึงอีกลูกนึงโอ้โหฉลาดแกมโกงครับแม่นี่นี่ รีบกลับไปไหนครับซีซ่าเอาใหม่มาใหม่เลย เริ่มใหม่ครับลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่เออลูกที่ห้านี่ต้องอย่างนี้ครับเอกขากลับเป็นยังไงอีกนิดเดียวอีกสองลูกลูกสุดท้ายครับนี่ โอ้ เห็นไหมครับไม่ตกไม่หล่นเลยนะครับแปลว่าแมวน้ำแม่น่ารักนะครับโอ้ แมวน้ำอะไรรู้เรื่องด้วยนะครับ bye bye แล้วก็จูบ kiss นะครับนี่ครับแหมเชิญได้เลยครับการโชว์ของเราเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับท่านใดน้อง
หลังจากดูกันเสร็จแล้วก็ต้องมีพิธีครับถ่ายรูปคู่กับแมวน้ำครับผม เป็นธรรมเนียมครับเป็นธรรมเนียม ให้ตังแมวน้ำแล้วก็ถ่ายรูปครับผมแล้วเราก็ไป สระว่ายน้ำกันต่อครับผม
ถึงกันแล้วครับมาถึงกันแล้ว
ถึงแล้วครับ
เตรียมตัวเข้างานครับ
พอมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เล่นอย่างเดียวเลย เด็กๆอ๋อหอ ส่วนคุณครูก็ต้องได้อ้อมสระกันแล้วครับผมงานนี้สระว่ายน้ำทุกจุดครับผม เพื่อความปลอดภัยของเด็กครับผม
เอาอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับอ่านคำเตือนกันด้วยเขาบอกว่าห้ามกระโดดน้ำนะครับ ค่อยๆลงค่อยๆลงแมว อย่ากระโดดน้ำ
หลังจากที่เล่นน้ำกันเสร็จแล้วครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผมงานนี้ ก็สนุกเหมือนเดิมครับ ทั้งไปและกลับครับผมสนุกเหมือนเดิมครับขอบคุณที่รับชมครับ